ว่านายทำได้อยู่แล้วล่ะพับจะปลดปล่อยพลังคอสโมในร่างกายจะออกมาเนี่ย
การช่วยเหลือน้องชายเป็นหน้าที่ของพี่ชายที่ดีอยู่แล้ว
ดูสิอันไดจะทำได้แล้ว
ได้ไงวะ
แซน
ชิบหายแล้ว
รู้อยู่แล้วว่าฉันต้องทำได้ หยุดนะเว้ยไอ้กระดูกขี้เกียจ
จะรอให้ตัวเองหัวไปรูทำไมฟะ นบก็จะทำหน้าที่พี่ชายให้ดีสักหน่อย
เกิดอันใดขึ้น
พับพอไปรัดเฮ้ยน้องชาย เขาเป็นของเขานะ นี่มัน
ฉันวางผ้าพันคอไว้ไหนเนี่ยครั้งสุดท้ายที่ฉันเจอมันก็อยู่ที่ What the fuck
เฮ้ย ฉันคือพระรัตผู้ยิ่งใหญ่ นี่นายมัวทำอะไรอยู่เนี่ยเธอหน้าเริ่มงานได้แล้ว ทุกคนต้องการพระรัตโอ้ยกูหามาก ห้ามตายนะ
แซน